สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ต้นตาลรถมือ 2 หาดใหญ่ประจำมาสเตอร์เซอร์ติฟายยุทธคาสาขาหาดใหญ่อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้นตาลก็มี Mazda2 เข้าใหม่มานำเสนอให้ลูกค้าดูค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ฟังก์ชันครบครันแถมราคาก็โดนใจอีกต่างหากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะเป็น Mazda2 รุ่น 1.3 High Connect ค่ะ ปี 2018 ราคาพิเศษเพียง 425,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ หมดห่วงเรื่องการถอยจอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมเบาะหนังสลับกำมะหยี่นะคะ ดีไซน์ของ Mazda เลย ไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้อยู่ที่ 30,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะ อีกทั้งยังมาพร้อมหน้าจอดิสเพลย์และกล้องมองหลังอีกด้วยค่ะ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางโล่งสบายมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชม Mazda2 คันนี้กันไปแล้วนะคะ อยากจะบอกว่ารถสวยน่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่โชว์รูมของเรา Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่ค่ะ พิกัดหลังโลตัสมอ เส้นช่องเขาค่ะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ